เป็นอะไรที่ดีมากเลยครับฝนไม่ตกก็ไม่มีแดดด้วย นี่ครับโอ้โหคนเยอะมากครับ แล้วก็นกก็เยอะมาก วันนี้พี่พามาที่เรียกเต็มยศว่าสถานพักตากอากาศบางปูนะครับ หรือเรียกสั้นๆว่าบางปู วันนี้มากับนี่ครับ Canon R10 นะฮะจัดเซตมาแบบนี้เลย เป็นเซต vlog นะครับ อันนี้พี่ใช้ขาตั้งตัวเล็กนะครับ เป็น mini tripod ของ INKEE นะครับ แล้วก็ติดไมค์ BY XM6 หรือ XM6 นะครับของ BOYA นะครับ วันนี้นะครับไม่ใช่แค่มาถ่ายวิดีโอ เพราะว่ามาถึงบางปูแล้ว แล้วก็ฟังก์ชันพิเศษระบบโฟกัสติดตามวัตถุที่เป็นติดตามคน ติดตามสัตว์ ติดตามรถอะไรเงี้ย วันนี้พี่ก็เลยจะเอาตัวเนี้ยนะครับ นอกจากจะมาถ่ายวิดีโอแล้วก็จะถ่ายภาพนิ่งนะครับ ถ่ายภาพนกที่บินอยู่บนท้องฟ้านี่แหละ ว่ามันจะ work ไหมว่ามันจะสามารถถ่ายได้ไหมเมื่อกี้ยืนข้างหน้าแบบ ไม่มีลมเลยนะ แต่พอเดินมาตรงนี้แบบ ลมแรงมาก ตอนนี้พี่ใช้นี่เป็นภาพไฟล์วิดีโอจากตัว Canon R10 นะฮะ แล้วก็ติดไมค์ BOYA นะครับ BY XM6 ใช้ windshield ด้วยนะครับ เพราะว่าลมแรงมาก เดี๋ยวให้ดู บรรยากาศข้างหลังแบบ โอ้โห เหมือนฝนจะตกเมื่อวานมารอบหนึ่งแล้วก็ฝนตก เดี๋ยวให้ดูบรรยากาศนะครับ ฝั่งนี้จะ นี่ครับ เมฆเริ่มมาแล้วนะครับ ดูดิ โอ้โห นะคือบรรยากาศตอนนี้ ข้างหลังนี่แบบเมฆ เห็นเมฆข้างหลังไหมเมฆแบบรุนแรงมากเลยนะครับ ไม่รู้จะรอดหรือเปล่านะนอกจากเมื่อวานนี้มารอบหนึ่งแล้ว ก็ไม่รอดนะดูเมฆ ห้ามจับนกนางนวลโดยเด็ดขาดนะครับ ห้ามให้อาหารบนพื้นถนนนะครับ พายุแน่ๆข้างหลังเนี่ยนี่ครับ เดี๋ยวขอถ่ายภาพนิ่งแล้วกันนะครับ ตอนนี้คือตั้งโฟกัสแบบ servo นะครับ แล้วก็ใช้ continue นะครับ เป็นแบบ high 15 ภาพต่อวินาทีนะครับ แล้วก็ใช้ speed อยู่ที่ 250 นะฮะพี่จะตั้งกล้องอยู่ที่เดิม แล้วให้นกมันบินผ่าน แล้วกดชัตเตอร์อย่างเดียว จะดูว่ามันจะสามารถจับ โฟกัสนกที่บินผ่านได้หรือเปล่านะครับ กด Q นะครับ แล้วก็โหมดรูปคนเนี่ย เราจะเปลี่ยนเป็นสัตว์นะครับ Animal ปึ๊บ ความยากของการถ่ายคืออะไรรู้ไหมฮะ พี่ว่าน่าจะเป็นสมาธิมากกว่า เพราะว่านกมันเยอะนะ นกมันเยอะมาก แล้วก็เทคนิคในการถ่ายนะครับ ถ้าหากใครจะมาทดลองถ่ายนะ พี่แนะนำว่าให้โฟกัสตัวใดตัวหนึ่งก่อนนะครับ ให้โฟกัสตัวใดตัวหนึ่งเล็งไว้เลยว่าจะเอาตัวนี้อะไรเงี้ย แล้วก็พยายามถ่ายตัวนั้นให้ได้ เพราะว่านกมันเยอะมาก มันเยอะจริงๆ ตอนแรกมาถึงเหมือนฝนจะตกนะ ตอนนี้เมฆก็ทั่วฟ้านะครับ ดู ลมพัดเลยไปแล้ว ตอนนี้คิดว่าฝนไม่น่าจะตกแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวก็ลุยไปเรื่อยๆอ่ะเดี๋ยวพี่จะทดลองถ่ายเทคนิคที่พี่พูดเมื่อกี้ให้ดูนะครับว่า โฟกัสทีละตัวนะครับ เลือกทีละตัวตั้งใจไว้เลยว่าจะถ่ายตัวไหนก็เอาตัวนั้นนะครับ ถ้าไม่โฟกัสตัวใดตัวหนึ่งนะ รับรองฮะยังไงก็ยากไม่ทันไม่ได้ ได้วิธีเดียวคือฟลุกอย่างเดียวนะครับ ถ้าไม่ฟลุกนี่คือไม่ได้แน่ๆอ่ะเดี๋ยว ไปอยู่ในที่ที่มันเยอะๆก่อนดีไหม เดี๋ยวไปหาจุดที่มันเยอะๆนะครับ จุดที่นกเยอะคนก็เยอะเหมือนกันนะ นี่นะเดี๋ยวพี่จะจับทีละตัวนะ speed สัก เล็งไว้ก่อน speed 250นะครับนี่ ตัวนี้เดี๋ยวนะเราจะเล็งทีละตัวนะครับ ถ้าเราอยู่ตรงมุมที่คนน้อยๆนกก็น้อยนะฮะก็จะยากหน่อยคนน้อยนกก็น้อยนะครับคนเยอะนกก็เยอะอย่างที่พี่บอกอะปริมาณนกที่มันเยอะเกินไปมันก็เยอะเกินไปอะ เราก็ไม่รู้ว่าเราจะถ่ายอันไหนใช่ปะไม่รู้จะถ่ายตัวไหน เป็นอะไรที่ดีมากแล้วฝนไม่ตกก็ไม่มีแดดด้วย นี่ครับโอ้โหคนเยอะมากครับ แล้วก็นกก็เยอะมาก อันนี้เป็นบรรยากาศด้านนอกนะครับถ้าเมื่อกี้ข้างหน้าที่เป็นสะพานนั่นคือเป็นจุดที่มีนกเยอะมีคนเยอะแล้วก็เดินผ่านนี่ครับ นี่ข้างหลัง เราจะเดินผ่านร้านอาหารนี้เข้ามานะก็จะเป็นมุมนี่ครับ เป็นทะเลแล้วด้านหลังคือทะเลแล้ว จริงๆมันก็ทะเลทั้งหมดนะ จริงก็ทะเลทั้งหมดแหละก็ตอนแรกเหมือนฝนจะตกนะเมื่อวานนี้คือพลาดมากฝนตกรุนแรงมากแต่มาวันนี้นี่ เห็นไหมช่วงแรกๆนี่แบบโหเมฆมามืดเลยอะเมฆมาแบบอย่างแรงเลยตอนนี้คือ ก็มีปล่อยๆนะแต่พี่ว่าฟ้ากำลังสวยฟ้ากำลังดีตอนแรกคิดว่ากล้องมันจะแบตจะหมดนะอันนี้คือยังไม่หมดนะครับเหลืออีกนิดนึงแต่นี่ครับ GoPro ที่เอามาถ่ายด้วยนี่เมมเต็มเลยฮะแต่ตัวนี้ก็เมมเต็มไปอันหนึ่งแล้วนะอันนี้คือเมมมันใหม่นะครับก็เดี๋ยว ยังไงถ้าหากใครนะครับ อยากจะมาเที่ยวบางปูก็ช่วงนี้นกเยอะมากเยอะจริงๆครับก็เป็นช่วงมันเป็นช่วงฤดูของเขานะครับก็คือตั้งแต่พฤศจิกานี่แหละเป็นต้นไปช่วงหน้าหนาวนะครับที่จะมีนกนางนวลคือเป็นช่วงหน้าหนาวที่เป็นช่วงที่นกอพยพมาที่นี่เป็นจำนวนแบบเยอะมากนะครับถ้าใครอยากจะแวะมาก็ลองแวะมาได้นะครับเดินทางไม่ยากนะไม่ไกลด้วยไม่ไกลกรุงเทพนะทะเลสมุทรปราการนะครับ บางปูเป็นอะไรที่สนุกมากเลยนะครับกับกล้องตัวนี้ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามช่อง World Camera ด้วยนะครับแล้วก็ถ้าอยากให้พี่ทำอะไรนะครับอยากให้พี่ test กล้องตัวไหนอยากให้พี่รีวิวกล้องตัวไหนหรืออุปกรณ์ถ่ายภาพอื่นๆนะครับก็สามารถคอมเมนต์บอกได้เลยข้างล่างนะครับเอาไว้พบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ